เราก็เลกตอนบ่ายพักใช้ตอนเย็นก่อเลยออ,ออกเดินไปไปตามเส้นทางคงที่เดินคาดหวังเอาไว้งานที่ทำไม่ต้องสบายถึงเหนื่อยกาย หวาดหวังถึงอยู่ไกลห่างความเจริญจะมุ่งไปตามอุด,ดมการทางที่เดินแม้มีวากนเำจะก้าวไปสู่เส้นทางฝันจะไปเป็นแสงดาวช่วยส่งทางที่อยู่ห่างไกลจะไปเป็นแสงจันทร์ ที่น้องทางสว่างให้เธอแม้จะถูกตีกลาว่าเป็นครูบันน่แม้จะถูกกล่าวหาว่าเป็นคนจนแม้หนทางที่ก้าวไปจะวุ่นวายโลกจะสับสนที่ยอมเป็นครู จนจนเพื่ออุดมการ คุนใฝ่ฝันอะไรไว้มากที่สุดคะความฝ่ฝันของผมก็คือผมจะไม่เป็นเพียงเรือจ้างสําหรับเด็กักเรียนเท่านั้นผมจะเป็นเรือที่รับส่งและช่วยเหลือคนที่จะจมน้ําตายทุกคนเลยคือครูคนดี